สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปลาพามาชมต้นไม้ในสวนเช่นเคยค่ะ ค่ะก่อนอื่นปลาฝากกดติดตามให้ปลาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้ปลานะคะ ค่ะวันนี้พามาชมเจ้าต้นนี้เลยค่ะ นี่ก็คือต้นจำปีนวลนั่นเองนะคะ จำปีเนี่ยจริงๆแล้วจำปีเขามีหลายแบบใช่ไหมคะ แต่ว่า ส่วนตัวปาปาชอบจำปีนวลมากกว่าค่ะ ถ้าเทียบกับจำปีดอกสีขาวนะคะปาจะชอบจำปีนวลมากกว่าเลย เพราะว่าดอกใหญ่กว่าค่ะ มีความหอม หอมเนี่ยก็หอมเหมือนกันละค่ะ แต่ว่าจำปีนวลดอกเขาจะใหญ่กว่านะคะ ปาไม่มีดอกจำปีขาวมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ แต่ว่าคือขนาดเขาจะใหญ่กว่ากันนั่นแหละค่ะ ค่ะก็เจ้าจำปีนวลเนี่ยออกดอกอย่างนี้นะคะ ออกเขาจะเป็น สีเหลืองนวลค่ะ สีเหลืองนวลๆน่ะนะคะ ถึงได้ชื่อจำปีนวลหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาพอบานแล้วนะคะ พอบานแล้วเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นนะคะ แบบเนี้ยบาน บานเห็นไส้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเขาไม่ใช่ค่อยๆบานนะคะ พอบานก็คือบานฉ่างไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เลย พอปาเห็นแบบนี้ค่ะ ปาก็จะเด็ดไปวางในบ้านแล้วค่ะ ไปใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็วางไว้ในบ้านเลย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้กับต้นน่ะ ไม่เกินหนึ่งวันละค่ะ เขาก็จะบานฉ่างแบบนั้นเลยนะคะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งถ้าถ้าทิ้งไว้กับต้นนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นหอมโชยๆมานะคะ แต่ถ้าไปไว้ในบ้านเนี่ย ก็จะบ้านหอมเช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับเจ้าต้นจำปีก็คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่งนั่นเองนะคะ ปาเองนะนะคะ ปายังไม่เคยเห็นจำปีนวลติดเมล็ดเลยนะคะ ต้นนี้ปลูกมาเกือบเกือบสี่ปีแล้วนะคะ ยังไม่เคยเห็นติดฝักเลย ต้องขยายพันธุ์ด้วยกันส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นกิ่งตอนนะคะ ซื้อมาปาซื้อมานะคะปายังไม่เคยทดลองตอนกิ่งจำปีนะ เพราะว่าก็ได้ยินมาว่าตอนยากพอสมควรนะคะ แล้วจำปีนวลเนี่ยก็เลี้ยง จะต้องแบบเอาใจ กว่าจำปีขาวนะคะ จำปีขาวปลูกปลูกทิ้งไว้ได้เลย แต่ว่าจำปีนวลเนี่ยเหมือนว่าเขาจะ ละเอียดก่อนกว่านิดนึงนะคะ ก็คือ ส่วนตัวนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าเขาจะต้องแบบ เออเขาชอบน้ำอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีน้ำเนี่ยใบร่วง ไม่สวยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยออกดอกด้วยนะคะ แล้วก็ ชอบน้ำก็จริง แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูดิน ดูดิน ดินเนี่ยค่ะ ปาวางแบบต้นไม้ซุกๆๆกันไว้นะคะ ดินเนี่ยเขาจะมีความชื้นตลอดเวลาเลยนะคะ ปาจะไม่ได้ปล่อยให้ดินแห้งเลยนะคะ ดินจะชื้นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ ดินคือชอบน้ำแต่น้ำแต่ว่าดินต้องระบายน้ำได้ดีไม่ท่วมขัง เพราะว่าถ้าท่วมขังไปนานๆเข้าเนี่ยค่ะ ก็จะตายได้นะคะ ทำให้รากเน่า ค่ะ นี่ก็คือบวกกับว่าได้ฝนไปด้วยนะคะ พอฝนแรกลงมาเนี่ย จำปีแทงกันแทงใบกันสวยงามมากมาพร้อมดอกเลยค่ะ การออกดอกเขาจะออกตาม ซอกใบนะคะ นี่ ซอกใบแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ดอกไม้บานเยอะนะคะ มีแมลงตัวเล็กๆมาตอมเต็มเลย นะคะ จำปีเขาก็จะมีศัตรูพืชก็คือหนอนนั่นเอง จะมีหนอนปล้องมากินมาเจาะรูใบค่ะ แล้วก็มีหนอนอะไรตัวอ้วนๆสีเขียวๆอะค่ะ หนอนชาเขียวอะ นั่นก็ด้วยเช่นกันนะคะ บางฤดูจะมีไอ้หนอนแบบนั้นน่ะ มากินใบ กินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อันช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นเอ่อ หนอนปล้องค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ใบเป็นรูเล็กๆอย่างเงี้ย คือผลงานของเจ้าหนอนปล้องนะคะ นี่เลยค่ะ พอปลาเห็นปลาก็จะดึงออกอ่ะ เอ่อ มันหนอนปล้องเขาจะเป็น ตูดแหลมๆ แล้วก็ พอนั่นเขาก็จะชักใยห้อยๆลงมาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบขอจบคลิปเลยละกันค่ะ เอ่อ จบคลิปพามาทำความรู้จักกับเจ้าต้นจำปีนวลดอกสวยๆหอมๆเช่นนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ